อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อครูรักเด็ก เด็กรักครู จากความเชื่อที่ว่าความรู้จากครูเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความรักจากครูสำคัญยิ่งกว่า จากความเชื่อดังกล่าว เป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ครูวิสุทธ์ตัดสินใจย้ายจากโรงเรียนในเมือง มุ่งสู่การให้ความรักก่อนให้ความรู้ ในโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบทสำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ มีนักเรียน 37 คน ครู 2 คน ภารโรง 1 คน ผู้อำนวยการ 1 คน และครูธุรการ 1 คน เมื่อไปถึงโรงเรียนแล้วเขาก็พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ ยังขาดความรับผิดชอบ ขาดระเบียบวินัย เรียนอ่อน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย
ผอครับ ผมมี รูปแบบการพัฒนานักเรียนมานำเสนอครับ
เรื่องนี้เราว่านะ เราคุยกันทีหลังกันดีกว่าไหม เดี๋ยวคุยกันทีหลังนะ ครูแต่ละคนเห็นงานสอนเป็นงานอดิเรก
ซื้อเลขแน่ คันฉันซื้อถืกงวดนี้ฉันยังสิได้จ่ายหนี้เธอ
นี่ครูวิสุทธ์ผมขอฝากห้องเรียนหน่อยนะ ผมเปิดทีวีให้เขาดูแล้วล่ะ ไม่ไหวผมแห้งแต่เมื่อคืนนี้ ผมต้องไปเข้าไปถอนในบ้านสักหน่อย ท่ามกลางปัญหามากมาย ครูวิสุทธ์ไม่เคยท้อถอย ยังมุ่งมั่นให้ความรักก่อนให้ความรู้ สู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจ แม่งเอ้ยมื้อวานสำนีละกูเสียเงิน
บอกแล้วว่าตัวน้อยๆนี่
อะไรยังอะไร
วันนี้ผมมีแผนการดำเนินงานที่ผมไปเจาะนักเรียนรายบุคคลมาแล้วครับ
เดือนเดือน
ก๊อฟครับ อยากเป็นเจ้ามือขายหวยในอนาคตครับ
มันจะเป็นอย่างมันเป็นอย่างยังจะขายเอ้ยมาไปตัวให้เราเขาสิเบิ้งให้ดอกไปมาไปตัวเขาสิเบิ้งให้ดอกไป
ครับผมครับ
ผอคะนักเรียนจมน้ำตายผอไปรีบไปดูหน่อยสิคะ
พวกเราได้รีบเดินทางไปบ้านนักเรียนที่เสียชีวิต
ข่อยไปเล่นน้ำเจ้าก็บ่สนใจ หลานก็ตายสองคน เจ้าจะ
ยายฟังผมก่อนสิยาย ฟังผมก่อนสิครับยายฟังผมก่อน เราบอกเธอกี่ครั้งแล้ววิสุทธ์เราบอกเธอกี่ครั้งแล้วทำไมไม่ทำตามสิ่งที่เราแนะนำเธอบอกมาได้ยังไงว่าเธอจะทำให้งานวิจัยกับงานประจำเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เธอจะมาวิจัยพัฒนานักเรียนเป็นรายคนเนี่ยนะ เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่า ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะการคิดนอกคอกนอกกรอบของเธอนี่แหละพอโดนด่าอย่างที่เธอไม่เคยโดนด่ามาก่อนเลยเธอจะเอายังไง
เธอ บ้าไปแล้วที่จะไปอยู่อย่างนั้น
แม่ครับ ผมไม่อยากเป็นครูอีกแล้วครับ แอน ถ้าเขาเชื่อตัวเอง เขาคงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้
นี่ครูวิสุทธ์ประเทศชาติต้องการครูที่รักเด็กอย่างเธอนะ วิสุทธ์เราดีใจมากเลยที่เธอกลับมาหาเด็ก ประเทศชาติจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้เพราะมีครูรักเด็กอย่างเธอนี่แหละ
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจผม
ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ครูที่รักเด็กก็จะยังคงรักและศรัทธาในอาชีพครูแล้วเด็กจะรักครู